มาแล้วจ้า ดูด่วนๆ เด้อค่ะ FC ฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมเนาะ ตาปากน้ำโพ หมอดูเลขเด็ดเขาฝากมา สุดใจพารวย พ่อเกรียง แล้วก็น้องเพชรนำโชคนะคะ คลิปนี้จะมีหกสำนักด้วยกันเนาะ มาช้าเพราะว่าตาท่านไม่สบายนะคะ ก็เลยส่งให้ช้าแน่เนาะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาตัวเลขของมื้อนี้กันต่อเลยนะคะ FC ว่ามีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ แล้วก็เอามาเทียบใส่กันเด้อจ้ะ มาเบิ่งผลงาน มาเบิ่งผลฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษข้างบนออก 513 นะคะ สามตัวบน สองตัวล่าง 08 ส่วนฮานอยปกติ สามตัวบนออกที่ 894 สองตัวล่าง 24 แล้วก็ฮานอย VIP สามตัวบนนะคะ 619 สองตัวล่าง 88 เนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยแน่นะคะ ฟ้าว จักฟ้าวอีหยังเนาะ ย้านคนมาญาดเว้านำมั้ง พ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นสามตัวเข้าสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ สองมา สามมา แต่ว่าจับคู่บ่เข้า สุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 9 รอง 1 1 กับ 9 9 กับ 1 มาด้วยกัน ฮานอย VIP ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยนะคะ ก็คือ 94 ตรงๆ ข้างบนของฮานอยปกติอ๋อ 1 ฮานอยค่ะ ส่วนน้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 9 4 กับ 9 ก็มาด้วยกัน จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยเด้งบนเด้งล่างนะคะ ก็คือ 49 เลขออก 94 ข้างบน เพิ่นวงกลมให้ 46 กับ 49 เนาะ มา 49 ข้างบนของฮานอยปกติ และมาที่ 42 นะคะ 42 เลขออก 24 ข้างล่างของฮานอยปกติเช่นกัน เข้าบนล่าง 1 ฮานอย นี่เนาะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูด 0 กับ 3 ก็มาทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยกวิ่งรูดมา 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ เขาฝากมา บ่มานะคะ เมื่อวานนี้หลุดทั้งสามฮานอยเนาะ อ่ะ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ มาเอาของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันก่อนเนาะ ฮานอยรวมหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งรูดบนล่างฟันธงที่ 1 เม็ดเดียว 13 14 16 และ 19 นะคะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดกันแน่นะคะ เพิ่นให้มา 30 กับ 35 เลขออก 53 ข้างบนเนาะ ข้างบนเพิ่นให้มา 30 กับ 35 เนาะค่ะ FC กับดีใจนำผู้ถูก เสียใจนำคนบ่ถูกคือกันนั่นล่ะเนาะ ส่วนวันนี้ฮานอยรวม หมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 ตัวเดียว 13 14 16 และ 19 เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ให้นะคะ เพิ่นให้แค่ลาวมา ผู้ใดสนใจจะติดต่อหาพ่อโดยตรงก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ สอบถามเรื่องราวอหย่างก็แล้วแต่เนาะค่ะ ติดต่อหาพ่อเบอร์นี้เด้อค่ะ 0988608841 นะคะ เนาะ มาต่อของพ่อเกลี้ยง วิ่งรูดเด่น 3 ตัวมา 3 4 5 ชุดเน้น 2 ตัว 23 25 43 45 35 และ 36 ชุดกัน 14 44 และ 34 นะคะ เอา บ่แม่นตัวนี้ ชุดกัน 14 44 แล้วก็ 33 นะคะ FC จ๋า แม่น้องคำแพงก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ เว้าบ่ถืกจักเทื่อ อ่ะ วันนี้ เมื่อวานนี้ของพ่อจับคู่บ่เข้า วิ่งรูดมา 2 ตัวเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 3 4 5 ชุดเน้น 2 ตัว 23 25 43 45 35 และ 36 ชุดกัน 14 44 33 นะคะ วันนี้ให้ FC ทางช่องกันเบิ้ลที่ฮานอยพิเศษนะคะ FC เนาะ ให้ FC ทางช่องกันเบิ้ล รูดเบิ้ลฮานอยพิเศษไว้นะคะ ตัวละ 10 20 บาทก็ได้เนาะ อ่ะ ไปต่อหรือยังเนาะ แคปหน้าจอได้แล้ว ไปต่อค่ะ น้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 01 05 08 00 แล้วก็ 07 ชุดรอง 11 แล้วก็ 17 3 ตัวบน 230 173 017 แล้วก็ 201 นะคะ เมื่อวานของน้องเพชรนำโชคเข้า 1 ฮานอยเด้งบนเด้งล่างนะคะ นอยปกติเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ วันนี้ให้ตัววิ่งตัวรูดเด่น 0 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 01 05 08 00 และ 07 ชุดรอง 11 17 ส่วน 3 ตัวบน 230 173 017 แล้วก็ 201 นะคะ มาต่อของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 61 67 68 ส่วนชุดรอง 21 27 แล้วก็ 28 สามตัวบนวันนี้ให้ 728 กับ 761 นะคะ เมื่อวานของสุดใจพารวยวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่มาชุดเน้นหนึ่งฮานอยก็คือ 94 ตรงๆ ข้างบนของฮานอยปกติหนึ่งฮานอยเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกัน 19 บนของฮานอย VIP นะคะ สำหรับวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 6 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 61 67 68 ส่วนชุดรอง 21 27 และ 28 สามตัวบน 728 กับ 761 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 5 ชุด 2 ตัวมี 20 21 24 28 50 51 53 แล้วก็ 54 นะคะ เมื่อวานของตาวิ่งรูดมาทั้งสองตัวอยู่ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ 0 ฮอดแต่ 07 เลขออก 08 เนาะ ส่วน 3 บ่มี 13 นี่ 32 เลขออก 3113 เนาะ อ่ะ วันนี้แก้มือคืนค่ะ วิ่งรูดบนล่างก็เด่นที่ 2 กับ 5 ชุด 2 ตัวมี 20 21 24 แล้วก็ 28 50 51 53 แล้วก็ 54 นะคะ แคปหน้าจอเอาฮานอยรวมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปตามฮานอยแยก ไปต่อเนาะ ฮานอยแยกของเขาฝากมา วันนี้ฮานอยพิเศษวิ่งรูดเด่นที่ 5 กับ 6 บนล่างชุด 2 ตัวมี 56 57 66 67 สามตัวบน 566 แล้วก็ 567 ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัว 28 29 38 39 สามตัวบน 239 กับ 328 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 6 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัว 68 69 78 79 นะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดให้มาหลุดทั้งสามฮานอยเลย จับคู่ก็หลุดเหมือนกันนะคะ วันนี้มาใหม่แล้วเนาะ วิ่งรูดเด่นของฮานอยพิเศษก็คือ 5 กับ 6 ส่วนฮานอยปกติก็คือ 2 กับ 3 แล้วก็ฮานอย VIP เด่นที่ 6 กับ 7 นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะ อ่ะ ไปต่อของฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันนะคะ สำหรับของตาปากน้ำโพวันนี้ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดเด่นที่ 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัว 21 24 51 54 3 ตัวบน 254 กับ 521 ส่วนฮานอยปกติให้เด่นที่ 0 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัว 02 05 32 35 ชุด 3 ตัวบน 035 กับ 302 ส่วนฮานอย VIP ให้เด่นที่ 8 กับ 1 บนล่าง ชุด 2 ตัวก็คือ 85 88 15 18 3 ตัวบน 188 กับ 185 เด้อจ้ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของตาวิ่งรูดเข้าสองฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ สุยไปอันละแต้มค่ะ วันนี้เอาใหม่ วิ่งรูดฮานอยพิเศษเด่น 2 กับ 5 ฮานอยปกติเด่น 0 กับ 3 แล้วก็ฮานอย VIP เด่นที่ 8 กับ 1 นะคะ แคปหน้าจอจ้า อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนอะจ้า FC เมื่อวานนี้เนาะ ดีใจกับผู้ถูก เสียใจกับคนบ่ถูกนะคะ สำหรับลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ด แต่แม่น้องคำแพงก็ได้อยู่ ได้นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเอาตัวตรงหลายกว่าตัวกลับนะคะ ก็เลยได้หน่อยนึงเนาะ อ่ะ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่น้องคำแพงจะเอาแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ พ่อเกลี้ยง ของอาจารย์เสรีเนาะ อาจารย์พงษ์พาโชค แล้วก็เลขล็อกยายกองเนาะ แล้วก็ของปู่วัดป่าด้วยนะคะ FC หกสำนักเนาะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ